เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวบางบัวทองนนทบุรีเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งก่อนไปช่วยรับคนป่วยหน่อยคือชักตาเหลือกเลยชักโอ้โหคือจะแย่อยู่แล้วอยู่ในบ้าน
โอ้โฮ ค่ะ
ญาติพี่น้องเขาโทรมากู้ภัยก็รีบไปปรากฏระหว่างทางคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องหน้ารถก่อนเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่งเหมือนจะขับเข้ามาเบียด เขาก็ต้องบีบแตรเตือนนี่เปิดทั้งไซเรนเปิดทั้งไฟแฟลชกระพริบไว้นะ ดูนะฮะขับแล้วเหมือนจะเข้ามาใกล้ เขาก็เลยต้องบีบแตรเตือนเอาไว้ สักพักหนึ่งเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซคันนี้ไม่พอใจฮะขี่ไล่กวดตามพี่กู้ภัยนะ ดูนะ คือจังหวะนี้สักพักหนึ่งดูกล้องหลังรถจะเห็นชัดขี่ไล่กวดตามมาเลย เป็น10 กิโลตามไปจนถึงบ้านของคนป่วย พอไปถึงกู้ภัยอันดับแรกเขาตั้งใจจะไปช่วยชีวิตคนก่อนที่ว่าชักตาตั้งอยู่ในบ้าน แต่ลงจากรถปั๊บ สิ่งที่มอเตอร์ไซคันนี้ทำอ้าวลองไปดูฮะถึงจุดที่ไปรับคนป่วย
มึงจะมารับคนมึงไม่ทำ นี่ ทำไม เรียกตำรวจมา มึงเรียกมาดิ คนป่วยรออยู่พี่กระทันหันพี่ มึงอะไรนะมึงเป็นมูลนิธิอะไร กูเปิดไฟเลี้ยวให้มึง มึงปาดหน้ากูทำไม เอ้ยกูหลบให้มึงไหม คนป่วยรออยู่พี่ขอ มึงรีบพี่กูเข้าใจกูถึงหลบให้มึง ไปพี่ นักเรียนนี่หว่า
โอ้โหแล้วคือพี่กู้ภัยบอกนะผมเนี่ยงงเลยนะหนึ่งคือแกมาไล่กวดผมทำไมกับสองก็คือ พอมาถึงปั๊บปรีเข้ามาจะมาชกจะมาหาเรื่องผมผมเป็นกู้ภัยผมไม่ได้อยากจะไปมีเรื่องกับใครตั้งใจรีบไปช่วยคนป่วย และภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคนเสื้อเขียวคือพ่อตาของคนป่วยนะฮะคือในวุฒิแกบอกเลยผมต้องยกมือไหว้เลย
ค่ะ เออ
ไหว้ คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่จะมาทำร้ายกู้ภัยเพราะผมก็ห่วงแล้วก็อยากให้กู้ภัยเขาพาลูกเขยผมไปส่งโรงพยาบาลเร็วๆลูกเขยเนี่ยชักตาเหลือกแล้วเนี่ย แต่ยังมีคนตามมาหาเรื่องแล้วถ้าลูกเขยผมเป็นอะไรขึ้นมา มอเตอร์ไซค์คันนี้คนขี่เนี่ยคุณรับผิดชอบได้ไหม
เข้ามาก็มาจอดหน้าบ้านตรงเนี้ยเนี่ย หน้าบ้านตรงทางขึ้นตรงเนี้ยก็มีมอไซค์ตามตูดมาจอดแถวถังขยะผมก็นึกว่าเขามาด้วยกัน คราวนี้เขาเกิดว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับคนขับหน่อย คนขับก็คือน้องกู้ภัยนั่นแหละ ก็มาเขาก็เกิดการต่อเถียงโต้เถียงกันต่อว่ากันเฮ้ยมึงอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้จับใจความอะไรมากพอจะรู้อีกทีก็คือน่าจะมี ปาดหรือหลบอะไรกันมาอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยแหละแต่คนนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจผมบอกพี่ผมขอโทษผมขอแล้วกันพี่คนเจ็บผมแย่อยู่ยกมือไหว้เขาหลายครั้งอ่ะเขายังไม่ยอมเอ้ยไงเหมือนโวยวายจะเอาเรื่องให้ได้ ยันผมก็จะถึงตัวแล้วผมก็ผลักออกบอกพี่คนที่ผมแย่แล้วผมก็เลยการน้องการพี่กู้ภัยขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปเอาคนเจ็บลงมา
แล้วคิดถึงว่าเราเป็นพ่อตาแล้วลูกเขยชักอยู่เนี่ยแล้วดูใครก็ไม่รู้
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดมาแล้วจะไปทำร้ายกู้ภัยเฮ้ยเราก็ช็อกเหมือนกันนะ
จริงๆแทนที่ญาติผู้ป่วยเขาจะได้ไปดูอาการของคนป่วยนะแล้วก็ช่วยกู้ภัยรีบเคลื่อนย้ายใส่รถกลายเป็นว่าเสียเวลาแล้วต้องเป็นคนมาห้ามให้
เออ อ๋อ ใช่
เกิดพี่คนก่อเหตุโมโหไปต่อยญาติคนป่วยโดนลูกหลงทีนี้บานปลายไปใหญ่เลย
โอ้ โอ้แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องนี้กฎหมายเขามีคุ้มครองการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินกฎหมายมีเอ๊ะแล้วต้องใช้ระดับนายพลไปจับเลยไหม
ค่ะ ตำรวจทุกนายมีหน้าที่จับกุมได้เท่าเทียมกันแต่ว่าเคสนี้อยากจะให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยที่รอความช่วยเหลืออยู่ในบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ อืม